สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะริก็จะมากินยำมะม่วงนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่มีอะไรเยอะนะคะ มีแค่ เอ่อ อะไรนะปลาร้านะคะ วันนี้มาหน้าสดแบบสดแบบน่ากลัวมากทุกคนอย่ากลัวหลีนะคะ แล้วก็มีพริกป่นน้ำปลาเอ้ยน้ำปลาบูมี่ค่ะปลาร้าก็เค็มพอแล้วนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ไม่ต้องเยอะ เอาแค่พอหายอยากค่ะ ทุกคนก็จะมีหอมแดงนะคะพริกแดงนะจ๊ะ แหมอย่าล้นติล่ะ ทุกๆคน ทำไปสอยไปเนาะ ก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงพักร้อนของหลีอยู่นะคะ ก็ ก่อนหน้านี้หลีก็ได้ไป ไปแคมปิ้งมานะคะเก้าวันนะคะ แล้วก็ไป อิตาลีมาด้วยนะคะ วันหนึ่งไปอยู่อิตาลีคืนหนึ่งนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวคุณผู้ชมสิบ่เห็น แล้วก็กลับมาถึงซูริกได้ประมาณสอง ตั้งแต่วันวันอาทิตย์นะคะทุกคน แล้วเมื่อวานก็ไปดูขบวนแห่ มาขบวนแห่อะไร ทุกๆปีนะคะ ที่เมืองซูริกนะคะ เขาจะจัด การเผาการเดินขบวนพาเหรดนะคะ มันจะเป็น ไอ้นี่ต่างๆเนาะแล้วก็เผาอ่ะ เผาหุ่น snowman นะคะ เพื่อที่จะทำนายสภาพอากาศเนาะว่าแต่ละปีจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวบรรยากาศอันนั้นเดี๋ยวหลีจะเอามา ลงให้ดูก็เอาลงให้ดูตรงนี้ไปแบบว่า แค่พอกระใสเนาะแล้วก็ <laughs> มันมีเหตุวิสัยค่ะทุกคน ก่อนที่เพราะว่าก่อนที่เราจะไปใช่ไหมเราก็พยายาม เอารูป จากโทรศัพท์อะ ออกเพราะว่าตอนเราไป แคมปิ้งทุกคนเมมเมมจะเต็มนะคะแล้วสามีเขาก็ซื้อตัวนี้ให้ มันคือ hard hard drive นะคะเป็นการเก็บข้อมูลเนาะแบบว่าเราไม่ต้องเอาลงกับคอมเลยอะไรอย่างนี้แต่ทีนี้คือ คือเราใช้มา <laughs> เก็บรูปเก็บอะไรได้อะเออแล้วแบบคือมันเร็วมากคือมันดีมากค่ะทุกคนแต่ทีนี้คือเมื่อวานใช่ไหมก็ ก็อ่า ก๊อปปี้รูปลงไปแล้วแล้วทีนี้ สามีก็ปลุกว่าเออที่รักเธอพร้อมจะไปหรือยังวะสันไอเราก็ก๊อปปี้แต่ว่ายังไม่ทันได้ดึงออกจากโทรศัพท์ไงพอเวลาดึงออกจากโทรศัพท์อ่ะเราจะไม่ดึงออกเลยเนาะเราจะแบบว่ามันจะมีปุ่มให้กดว่าเลือกแบบ unmount ก็คือเหมือนการถอดออกเนาะเหมือนการหยุด connect อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ format format ก็คือการ delete ไฟล์ทุกอย่างที่อยู่ในนี้นะคะซึ่งมันเกิดขึ้นเร็วมากนะคะทุกคนแล้วเรามือไวแล้วก็บวกกับการสลึมสลือในการตื่นนอนใหม่ๆ ทุกคนเราไปกด format ออกไหม คือแบบ แทบร้องไห้อ่ะแบบจุกไปหมดเลยทำอะไรไม่ได้เลยแล้วไม่รู้ว่าจะกู้คืนได้หรือเปล่านะคะกำลังให้สามีอ่ะเขา ดูอยู่นะคะว่ามันจะกู้คืนยังไงนะคะตัวนี้นะคะมันจะเป็นแบบ safety ดีมากเลยเนาะ มันใช้ระบบสแกนนิ้วมือนะคะหรือว่าถ้าเกิดไม่อย่างนั้นก็ถ้าไม่สแกนนิ้วมือก็ตั้งแบบว่าเป็นรหัสได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะของเรามีทั้งรหัสแล้วก็มีสแกนนิ้วมือถ้าเกิดใครทำหายนะคะไม่ รับรองคนที่เอาไปมัน ใช้งานไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าก่อนที่คุณจะเอาใช้งานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องแบบว่ามีสแกน หรือใส่รหัสนะคะมาเสร็จแล้ว ปอกดีบอไอเปลือกมะม่วงนะคะมะม่วงได้มาจากอิตาลีนะคะไปฟลอเรนซ์มานะคะไปเดินตลาดนะคะก็ได้มาต้องรีบกินนะคะเดี๋ยวมันนิ่มก่อนคิดอยู่ว่าฉันจะปอกดีไหม เสียดายอ่ะปอกลูกหนึ่งไม่ปอกลูกหนึ่งก็ได้เอ้าเปลือกฉันว่าฉันหยิบเนี้ยปอกผลไม้หยิบไม้อยู่ประมาณหมดปะ เสียดายอ่ะเออนะคะอ่ะปอกลูกหนึ่งไม่ปอกลูกหนึ่งก็ได้เนาะ โอ้ วันก่อนนะคะที่ฉันจิ้มเกลือกินแซ่บมากค่ะ วันถัดไปไม่ต้องออกไปไหนเลยนะ คือแบบ <laughs> อยู่แต่บ้านนะคะเข้าห้องน้ำมันคือยาระบายอ่อนๆที่ดีมากค่ะทุกคนคิดอยู่ว่าจะสับหรือว่าจะไอ้นี่ดี จะสับหรือว่าจะจะขูดดีนะคะมันก็เริ่มนิ่มแล้วนะทุกคนมันก็หลายวันแล้วอะ เนี่ยมันเริ่มนิ่มแล้วเด้นี่ คือเราเสียใจมากเลยแบบไม่รู้ว่าจะกู้คืนยังไงนะคะแล้วก็ รูปที่เราไปเที่ยวเมืองไทยที่เราไป ดำน้ำตื้นที่เกาะหลีเป๊ะนะคะ คลิปต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอยู่ในนั้นหมดเลยแล้วเรายังไม่เรายังไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรก๊อปปี้ใส่ลงอีกตัวหนึ่งไง มัวแต่เผลอเลยใช่ไหมแล้วก็ แต่รูปภาพอะก็ยังพอมีอยู่นะคะเพราะว่าเวลาเราถ่ายรูปลงในมือถืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเลือกถ่ายแต่แบบ เอาแต่วิดีโอออกเพราะว่าพื้นที่มันเยอะใช่ไหมล่ะในการพื้นที่ในโทรศัพท์มันกินพื้นที่เยอะเราก็เลยเอาแต่วิดีโอออกแล้วก็ลบวิดีโอในมือถือออกไปแล้วด้วยนะคะแล้วก็ เหลือแต่รูปภาพไว้ เหมือนมานั่งระบายอะเนาะ อืม มันสมดีเลยค่ะทุกคนแบบเปรี้ยวอ่ะ อืม เปรี้ยวจริงไม่จกตานะคะ อืม เราต้องปาดเอาทุกหยด เพราะมันแพงมาก สี่ลูกนะคะ เราซื้อมาสี่ลูกนะคะ เขาชั่งกิโลเนาะ ก็ประมาณสี่ยูโรกว่าเลยนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ อยู่ที่สวิตก็แพงอยู่นะ ถ้าถ้าคิดเป็นลูกหนึ่งบางอันก็ลูกใหญ่ๆเนาะ มะม่วงเปรี้ยวมะม่วงน้ำดอกไม้บ้านเราก็ลูกละสี่ห้าฟังอยู่นะ หกฟังอยู่นะ ถ้าเขาชั่งกิโลขายนะคะ เขาชั่งน้ำหนักเอา ขูดหนึ่งไม่ขูด เอ้ยปอกหนึ่งไม่ปอกหนึ่งนะทุกคน โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บอันนะ สับเสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน เราก็จะคลุกใส่กระมังนี้นะคะ ขออนุญาตใส่ถุงมือนิดนึงนะคะทุกคน ว้า ใส่ไปเลยนี่นะคะ คาดว่าน่าจะกินไม่หมด กินได้สองครั้งทุกคน เดี๋ยวกิน แหม แค่ยังแบบ แค่นี้ก็น้ำลายไหลตามแล้วอะ มาปรุงรสก่อนนะจ๊ะ ปรุงรสนี่นะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาล อ่า ใส่มากหวานมาก ใส่น้อยหวานน้อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ หอมแดง พริกซอย เออ ใส่เข้าไป พริกป่นนะคะ อย่าเผ็ดหลายแต่แสบท้อง น้ำปลาร้าค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ ยี่ห้อไหนก็เลือกเอาเลยเนาะ ตาม ตามชอบ โอ้ หอม ดิฉันนะคะ จะชอบมาก ข้าวคั่วค่ะทุกคน อืม เสร็จแล้วก็ อือหือ ไม่ต้องอะไรเยอะ พี่ตีรีตรงนะคะ ซ้ำนี่ไหนชิมดูก่อนสิ แซ่บปะมะม่วงเปรี้ยวดีมาก อืม อืม พอน้ำตาลอีกหน่อย น้ำปลาไม่ต้องนะคะ ปลาร้าก็เค็มแล้วผงนัวก็ไม่ต้องค่ะ แล้วแต่คนชอบอะเนาะ อื ป๊าบ ป้าบเขาให้ อือหือทุกคน เลิศ มาค่ะทุกคนกินไม่ถอดแล้วนะถุงมือน่ะ อืม เปรี้ยวไหม อืม แซ่บ ถ้าใครเผ็ดแล้วแสบท้องแบบ แสบท้องนะคะ ให้กินนมนะ กินนม มันจะได้แบบช่วยลด แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีนมกะทิที่บ้านมีจัดไปเลยค่ะทุกคน อืม แซ่บไหม ช่วงนี้อากาศ อากาศดีขึ้นมามากแล้วนะคะวันอาทิตย์ที่เราขับรถมา ฝนตกทั้งวันทั้งคืน เดี๋ยวคลิป Snowman ที่เขาเผานะคะจะรีบตัดลงมา เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเลยไปก่อน <laughs> อืม สมมกม่วงจ้า อยู่นี่หากินยากมะม่วง มันก็ไม่ยากนะแต่มันแพง อืม มาเด้อจ้าสมกม่วง อืม กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวนัวผู้เดียว ขาดเพื่อนค่ะ เพื่อนทำงานหมด อืม อืม ไปแล้วนะคะ แวะมากิน สมมกม่วงรอนาซื่อๆค่ะ เพชรไปก่อนนะจ้าบ๊ายบายค่ะ อืม